ค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับสาวกุ๊กเขมราฐ
ครับผมบ่าวโจดีไซน์ครับ
ค่ะมื้อนี้เราก็สิออกมาพูดเรื่องที่เราพูดไปเมื่อวานเนาะ
ครับผม
ว่ามันเกิดจากอะไรหลายคนก็สงสัยว่าใครทำร้ายเบลเนาะ
ครับ แม่นครับ
นั่นแหละ
ที่เฮาก็บ่ได้เว้าถึงว่าผู้ใดเป็นคนเฮ็ดเพราะว่าน้องเบลล่าก็บ่ได้บอกว่าใครเป็นคนทำเนาะ
ผู้ใดเป็นคนที่ บ่ได้ออก ใช่ เราก็เลยแบบว่า
อืม
คือบ่อยากใส่ร้ายเพิ่น
ครับ
แล้วมื้อนี้เพิ่นก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่าเพิ่นเป็นคนทำร้ายน้องจริง
ครับผม
ก็คือบอสนุเนาะ
ครับ ครับผม
อย่างที่เราได้ประกาศไปในคลิปก่อนหน้านั้นเนาะ
ครับ
บาวโจนั่นแหละเฮามื้อวานน่ะเฮาสื่อสารข่าวผิดอิหยังสองคนเฮาเนาะก็ขอกราบขอโทษขออภัยแฟนคลับทุกคน
ครับผม
ค่ะ
ที่ว่าเฮ็ดให้แฟนคลับเข้าใจผิดว่าเฮามาเป็นคนมาปั่นกระแส
เข้าใจผิด ปั่นกระแสบ่
แต่จริง ๆ เราไม่ได้ปั่นกระแส
อืม
น้องเบลล่านะครับก็ได้ออกมาไลฟ์สดตั้งแต่วันที่
อืม
11 แล้วแต่สืบเนื่องมาจากน้องยูกิเพ็ญผกา
อืม
ในมื้อนั้นเพิ่นไลฟ์สดแล้วเพิ่นก็ได้บอกว่าในวงเสียงวิหคเนี่ยมีความรุนแรง
อืม
แล้วที่นี่เฮ็ดให้แฟนคลับนะครับ ก็ไปตามหาอยากรู้เสาะหาว่าผู้ใดเป็นคนใส่ความรุนแรงแล้วก็เกิดกับไผ
อืม ใช่ ใช่ ใช่
ทำให้มีคลิปของน้องเบลล่าเนี่ยที่ว่าเผยแพร่ไปหลายมือแล้วเนี่ยเพิ่งเด้งขึ้นมาเนาะเพิ่งเป็นกระแสขึ้นมาแมน
อืม เพิ่งเด้งขึ้นมามื้อวานเนาะ อืม
แล้วที่นี่พอเห็นกระแสเฮากับสองคนก็เลยนำหยิบยื่นเอาหยิบยกข่าวเนี่ยมาเว้าสู่พี่น้องฟัง
ค่ะ
ครับ แต่ว่า
เกิด
เฮากับเว้าไปทำนองตรงเหมือนตามเนื้อข่าว
ตามเนื้อข่าว
แต่ก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าแฟนคลับอาจจะเข้าใจผิดหรือว่าได้ข้อมูลไม่ครบถ้วน เพราะว่า
อืม
ใครเป็นใครอะไรยังไงเราไม่ได้เอ่ยชื่อ เพราะว่าคนนั้นคนนี้เราพูดแค่นี้เนาะคนนั้นทำอย่างนี้คนนี้ทำอย่างนั้น
ใช่
เราไม่ได้เอ่ยชื่อเขาเพราะฉะนั้นเรากับแฟนคลับกะอ่า
อืม เขาดราม่าว่าเราอะเอาข่าวสารมาบอกแบบไม่จริง
อ่า แมน แมนครับข่าว
เอามาจากไหน
ข่าวจริงหรือเปล่าขอหลักฐานก็มี
ใส่ร้ายเขาหรือเปล่าทำให้ ขอหลักฐานก็มีทำให้เสียงวิหคเสียชื่อเสียงบ่แต่เฮากะไม่ได้ทำให้เสียงวิหคเสียชื่อเสียงเนาะเฮา
อืม แมน ครับผม
นั่นแหละเฮากะก็คือบอกไปตามเนื้อข่าวค่ะพ่อแม่พี่น้อง
เฮากับ แมน เฮากับในฐานะแฟนคลับเสียงวิหคแฟนคลับนกพงศกรนะครับผม
อืม อ่า
เพราะฉะนั้นแล้วเราไม่ได้เต้าข่าวที่จะให้เสียงวิหคดูแย่ดูแบบว่าไม่ดีในสายตาของแฟนคลับ
ใช่ ใช่ ใช่เราก็ไม่ได้เข้าข้างใครทั้งนั้น
ใช่จริงๆ อืม
เราก็คือนำเอาข่าวอ่ะออกมานำเสนอตามความเป็นจริง
ครับผม ตามข่าวข่าวนั้นเลยครับ
ตามข่าวนั้นเลยตามที่พวกเราเห็นนั่นแหละ
ครับ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนั่นแหละ
ครับผมเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็ได้คลี่คลายแล้วก็ได้ไขข้อสงสัยแล้วเนาะเหตุผลที่น้องเบลล่าลง เพราะอะไรน้องก็บอกว่าน้องมีความบกพร่องในการทำงานอาจจะทำงานไม่เต็มที่แล้วรู้สึกเกรงใจ
อืม ใช่ ใช่
คนในวงด้วย
น้องลงก่อนที่น้องจะโดนทำร้ายด้วยซ้ำมันไม่ได้เกิดความรุนแรงก่อนที่น้องอยู่ในวง
แมน ใช่ครับ แมน แมนไม่ใช่เพราะว่าน้องลง เพราะว่าน้องโดนทำแล้วก็ค่อยลง
ทำ
อันนี้น้อง
ใช่แต่น้องลงก่อน
ตัดสินใจลงก่อนแล้วเนาะแล้วน้องก็ค่อยโดนทีหลัง
ใช่ใช่ อืม
แล้วกับเหตุผลที่น้องยุกิลงเพราะอะไรก็คือบอสนกออกมาบอกแล้วว่า
อืม
เพราะเหตุผลของน้องนั่นล่ะน้องอาจจะมีความอึดอัดใจหลายๆอย่าง
อืม อืม นั่นแหละ
นี่แหละครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือบอสโนออกมาบอกว่าบ่ได้มีปัญหาอิหยังกับน้องๆเลยเนาะ
ใช
ในฐานะครูผู้ฝึกสอนหรือในฐานะหัวหน้าผู้ใหญ่เนี่ยยังมีความเป็นห่วงความฮักความ
่ หัวหน้า อา อืม
อยากเห็นน้องได้ดี
ใช่ให้
หวังดีกับน้องอยู่
ใช่หวังดีกับน้องอยากให้อนาคตน้องไปได้ดีได้สวยให้ไปฮอดแบบว่าให้ไปตั้งวงของตัวเอ่งเลยอะไรอย่างงี้ได้ให้สำเร็จนะคอยดูความสำเร็จก็คือเพิ่นบ่ได้มีปัญหาอิหยังกันแหละพี่น้องบอสนกเพิ่นบ่ได้มีปัญหาอิหยังกับผู้ใด
ครับ ครับ แม นครับ ครับผม ครับผม ครับ
เราก็ ช่วยเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเสียงวิหคให้รักกันให้คนที่ทะเลาะกันผิดกันให้เข้าใจกัน
ครับผม
ให้มาตุ้มโฮมกันให้มารักกันให้มาส่งเสริมเพิ่น
ครับ
ให้วงเพิ่นดังดังดังไปเนาะเนาะบ่าวโจ้เนาะ
ครับผม
อย่าสิมาคอมเมนต์อิหยังอีกแหละต่อไปนี่
อืม ในเมื่อศิลปินเพิ่นยังฮักยังแพงกันอยู่เนาะเฮาในฐานะแฟนคลับของเพิ่นเฮาก็ต้องสามัคคีฮักกันสนับสนุนกันไว้ครับผม
แม่นแม่น สนับสนุน เออ ก็นั่นแหละเสียงวิหคเพิ่นก็มีงานหลายแรงค่ะพี่น้องช่วงนี้งานข้ามปีเนาะบ่าวโจ้เนาะ
แม่นครับ อืม
เพิ่นก็มีนางเอกผู้ใหม่
ครับผม
ต่อจากน้องยูกิ
แม่นครับน้องแพรวธิดาครับเสียงวิหกบอกเลยว่าคนนี้ก็คือสวยเสียงดีมีเสน่ห์แล้วก็มีคุณภาพอีกคนหนึ่ง
อา สวยเสียงดี ใช่ขึ้นมารับบทเป็นนางเอกเนาะบทนางเอกของเสียงวิหค
แม่นครับ ครับผม
สวยสวย
สวยครับ
อา
ได้ฟังเสียงร้องเพิ่นแล้ว
เดี๋ยวเอารูปลงเอา
ได้ฟังเสียงร้องแล้วเสียงเพราะมาก
ก็คือความสามารถน้องก็เก่งมีความสามารถแฟนคลับเพิ่นก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆแฟนคลับเพิ่นก็มีอยู่แล้วฐานแฟนคลับน้องแพรวธิดาก็มีอยู่แล้วแล้วก็
ใช่ ครับ แม่นครับ ครับผม
ความสามารถบวกด้วยความสามารถขึ้นมาเป็นนางเอกจั่งซี้นะ
ครับ อืม
ก็มาเป็นตัวเด่นล่ะเนาะแฟนคลับก็คือแบบ
ครับ
หลายกว่าเก่าบ่าวโจ้
แม่นขึ้นมาเป็นตัวเด่นขึ้นมาเป็นนางเอกคู่กับบอสนกพงศกรครับผม
อืม คุณบอนกพงศกร แฟนคลับก็หลายคือเก่าแฟนคลับก็คือรักเสียงวิหคเหมือนเดิม
อืม ใช่ครับเราก็จะสนับสนุนเสียงวิหคเหมือนเดิมเนาะ
สนับสนุน ใช่สนับสนุนน้องแพรวธิดา
แม่น
นางเอกคนใหม่ของเสียงวิหค
ครับผม
ติดตามน้องผลงานน้องติดตามผลงานบอสนก
ครับ แม่นครับ
ให้เพิ่นแบบว่าสร้างผลงานสร้างม่วนซื่นให้พี่น้องหมอลำเนาะ
ครับ แม่น
หน้าเวทีทุกคนจั่งซี้นะที่ไปเบิ่งจั่งซี้
ครับ แต่ว่าบอสนกพงศกรเนี่ยกับผู้บริหารวงเนี่ยเก่งนะ
อืม
ผ่านมาได้ทุกปัญหาดราม่าแล้ว
ทุกปัญหาทุกอุปสรรคจั่งซี้เวทีล่มเนาะเธอเนาะเวทีล่ม
อัน แม่นปัน แม่นเวทีล่ม
แล้วก็
เวทีล่มก็ผ่านมาได้แล้ว
ใช่แล้ว
ไหนจะนางเอกลงหลายๆคนก็หามาแทนได้แล้ว
ใช่ ใช่ เออ
แล้วก็ปัญหาหนักสุด ของหมอลำเนี่ยก็คืออิหยังรู้บ่โควิด
อิหยังบ่าวโจ้อ๋อโควิดช่วงหนักๆมื้อหั้นนี่เนาะ
อีหลี ช่วงโควิดนี่คือเป
เออ
็
หนักของนอกของทุกวงเลย
นปัญหาที่หนักสุด ของทุกวงของหมอลำไม่ว่าแต่หมอลำนะเศรษฐกิจน่ะ ทุกอาชีพได้รับผลกระทบหมดเลย
ทุกอาชีพเออ
แต่ว่าทีมงานเสียงวีหกเพิ่นก็ได้จับมือกัน
อืม
นำพากันมา
มาได้อ่า
ผ่านข้ามตรงนั้นมาได้เนาะถือว่าเก่งมาก
ใช่ใช่ ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วเนาะครับเนาะพี่น้องเฮากับฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานเสียงวีหกพระเอกนกพงศกรแล้วก็ฝากนางเอกคนใหม่ครับแพรวธิดาเสียงวีหก
อืม ใช่ นางกำลังมาแรงเลยเออ
แมนกำลังมาแรงถือว่าบอดนกต้องเห็นความสามารถในตัวน้องถึงได้เอานำน้องขึ้นมาเป็นนางเอกหลักเนาะแล้วก็ให้กำลังใจน้องยูกิเพ็ญผกาครับ
อืมนั่นแหละ นำน้องมาเป็นนางเอก อืม ใช
ขอ่ให้งานเยอะๆปังๆเนาะแต่เท่าที่รู้มาคือปังมากตอนเนี้ย
ใช่ ปังปังตอนนี้ก็คือเป็นน้องยูกิไหทองคำแล้ว
ใช่ครับ
มีงานมีพรีเซนเตอร์เข้ามาเยอะแยะเลยค่ะ
ครับผม
ตามที่เราเห็นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะอืมเราก็ส่งกำลังใจให้เพิ่น
แล้ว ครับแล้วก็ให้กำลังใจน้องเบลล่า
ได้
ครับผมเบลล่าก็คือ
อ่า เออ ให้ส่งคอยส่งเสริมเพิ่นต่อไปเด้อพี่น้องเด้อโอเคให้ฮักกันเนาะเออ
แมนครับผม ครับผม
ให้ฮักกันแพงกันค่ะแฟนคลับทุกคนค่ะ
ครับผม
โอเคเราสองคนก็ไปแล้วพี่น้องโอเคบ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ